สวัสดีค่ะวันนี้ช่องรุ่งสองหกสี่ Channel ก็จะมาคุยถึงเรื่องนวนิยาย สามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษกำเนิดปณิธานตำนานนิยายเงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลีซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่สิบสองแล้วนะคะ เรื่องคนซ้อนคน ทัพใหญ่ของเฉิงหวางยาตราไปยังเมืองอานเฟิงอย่างโออาดำเนินเป็นกระบวนไปตามเชิงเขากลางฤดูใบไม้ผลิแต่หลายวันมานี้มีทหารหนีทัพจำนวนมาก ทราบดังนั้นหลอกว้านจงจึงขออาสาไปสืบความเขาชักม้าชื่ออาซิงออกกองหน้ามารั้งอยู่ท้ายเฝ้าสังเกตพฤติกรรมและอารมณ์ความรู้สึกของเหล่าทหารพบว่าพวกเขามักจะพากันบ่นออกมาด้วยอาการคิดถึงบ้านบางคนนึกถึงการเพาะปลูกพืชผล และเปรียบเทียบกับการทำสงครามที่ชวนหดหู่และเศร้าหมองตลอดมาเขาได้แต่ยืนมองอยู่จากด้านในกระโจมจนแทบลืมไปว่าทหารเหล่านี้ที่จริงก็เป็นประชาชนเป็นชาวบ้านที่ควรจะได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขมิใช่ต้องมาเสี่ยงภัยในสนามรบแม้เขาจะให้ความสำคัญกับทหารระดับล่างแต่กลับไม่เคยคิดจากตัวของพวกเขาเลยเขาได้ชักนำกองทัพที่ไม่เต็มใจออกรบออกมาทำศึก และไม่สามารถเกลี้ยกล่อมให้พวกเขาเกิดความเชื่อมั่นต่อชัยชนะเบื้องหน้าเพียงรู้สึกว่าไม่มีทางเลือกเท่านั้น หลอกว้านจงเฝ้าถามตนเองว่าเขาได้คิดข้ามขั้นตอนใดไปหนอและรีรอลังเลใจที่จะไปบอกให้เฉิงหวางถอนทัพกลับเพราะเขาเป็นคนต้นคิดให้ยกทัพมาเองขณะนั้นเขาเห็นพ่อค้าตามทัพคนหนึ่งลักษณะท่าทางไม่เคยคุ้นด้วยปกปิดใบหน้าเห็นเพียงดวงตาทว่ากลับแสดงอาการราวกับรู้จักเขา และเดินเข้ามาพูดกับเขาว่า หรือเพราะท่านไม่มีบ้านให้คิดถึงจึงไม่รู้จักเห็นใจคนคิดถึงบ้านคนที่ไม่มีสิ่งใดต้องสูญเสียกลับเรียกร้องให้คนอื่นเสียสละอย่างที่ตนต้องการ ท่านเคยอ้างหลักคุณธรรมปฏิเสธหลวงจีนกินเนื้อดื่มสุราแต่ตอนนี้กลับทำบาปต่อชีวิตคนจำนวนมากด้วยสงคราม ยินดังนั้นราวสายฟ้าฟาดกลางดวงใจของหลอกว้านจง เจ้าเป็นคนของจูหยวนจางชายคนนั้นรีบวิ่งขึ้นไปอยู่บนหลังม้าสีดำตัวใหญ่แล้วขับหนีไปตามเนินเขา หลอกว้านจงบอกให้ทหารรออยู่ในขบวนแล้วพาอาซิงม้าคู่ใจขึ้นเนินตามม้าสีดำตัวนั้นไปตามลำพัง หลังเนินนั้น หลอกว้านจงชักม้าลัดเลาะเข้าไปในป่าโปร่งอาซิงต้องย่ำวนไปมาอยู่หลายรอบยังไม่อาจผ่านแนวไม้ออกไปได้พ้น เขาลงจากหลังม้าเดินจูงอาซิงวนไปอยู่นานจนแน่ใจว่าตำแหน่งของต้นไม้และกิ่งที่หักนั้นจัดวางตามแผนภูมิของกลแปดทิศ แม้เขาจะเคยอ่านเจอในตำราว่ากลแปดทิศมีหกสิบสี่ทางซ้อนกันอยู่ในนั้นซึ่งไม่ว่าจะหันหน้าไปทิศใดก็ไม่สามารถแยกแยะทางออกแต่ยังไม่เคยเห็นค่ายกลนี้กับตาตัวเองมาก่อน เลยผ่านแนวไม้นั้นไปไม่ห่าง ชายผู้นั้นอยู่บนหลังม้าสีดำเห็นเพียงดวงตามองมานอกนั้นล้วนปิดบังอำพรางเหมือนเงาของภูตพรายที่ผุดขึ้นกลางป่า ข้ารอเจ้าอยู่นานแล้ว หลอกว้านจงคำนับ เมื่อท่านแสดงความสามารถให้ข้าได้ประจักษ์ถึงเพียงนี้แล้วใหญ่ไม่แนะนำตัว ชายบนหลังม้าสีดำคำนับตอบ ข้าชื่อจูเซิงเป็นที่ปรึกษาของจูหยวนจาง หลอกว้านจงรู้ทันทีว่าได้มาเจอนักกลยุทธ์ตัวจริงเข้าแล้วแต่กลับไม่รู้มาก่อนเลยว่าจูหยวนจางมีกุนซือที่เก่งกาจถึงเพียงนี้อยู่ด้วย ขณะที่การข่าวของเขารายงานว่าจูหยวนจางกำลังรบติดพันอยู่กับเฉินโหย่วเลี่ยง จูหยวนจางส่งท่านมาสังหารข้าหรือ จูเซิงบอกเขาส่งข้ามาช่วยชีวิตเจ้าต่างหากเพราะกองทัพของจางซื่อเฉิงกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่หายนะ ข้าจึงต้องเหนี่ยวรั้งเจ้าให้อยู่ในค่ายกลแปดทิศนี้เสียก่อน หลอกกว้านจงตะลึงจูหยวนจางไม่ได้อยู่ป้องกันเมือง ไฟผิงหรือ จูเซิงเปลย ความคิดของยอดคนมักตรงกันหากเจ้าคิดว่าจางซื่อเฉิงสมควรจะไปรับตัวเสี่ยวหมิงอ๋องมาไว้ในอารักขาและทำไมคนอื่นจะไม่คิดเช่นนั้นบ้าง จูหยวนจางจึงมาที่นี่เพื่อทำการสำคัญกว่า และเมื่อจางซื่อเฉิงนำทัพใหญ่มาด้วยตนเองพวกเราจึงต้องใช้โอกาสนี้กำจัดเสี้ยนหนามไปพร้อมกัน มาถึงตอนนี้หลอกว้านจงรู้แล้วว่าเขาผิดพลาดมาก จูเซิงผู้นี้ไม่เพียงเป็นยอดนักกลยุทธ์ที่เหนือกว่าเขา ยังหักความมั่นใจของเขาตั้งแต่แรกพบ เขากลายเป็นผู้ชักนำทหารไปสู่ความตายขณะเดียวกันก็ต้องสูญเสียความภาคภูมิด้วยความเมตตาของจูหยวนจางเช่นนี้ไม่ว่าตายหรือมีชีวิตรอดก็ไม่พ้นอัปยศ และเมื่อนึกถึงสิ่งที่กองทัพของเฉิงหวางจะต้องพบเจอเขาก็แทบยันเข่ายืนต่อไปไม่ไหว เพียงแว่วยินเสียงของจูเซิงกล่าว ตอนนี้เจ้าคงเข้าใจถ่องแท้แล้วสินะ ว่ากลยุทธ์กับการเพ้อฝันนั้นแตกต่างกันเพียงไร หากเจ้าเป็นนักประพันธ์บทอุปรากร จะแต่งเรื่องให้งดงามจับใจอย่างไรก็ได้ทั้งนั้น แต่นักกลยุทธ์จะต้องนำไปสู่เป้าหมายที่เป็นจริงให้ได้เสมอ จงจำไว้ว่ากลยุทธ์ไม่ได้มาจากข้อได้เปรียบ แต่มาจากการรู้จักข้อจำกัดของตนเอง และใช้มันให้เป็นประโยชน์ หลอกว่านจงฟังวาจานั้นด้วยสมองอื้ออึง คล้ายว่าจะต้องยืนรอรับชะตากรรมอย่างไม่อาจหลบเลี่ยง ฝ่ายจูหยวนจางนั้น ก่อนหน้านี้รบติดพันอยู่กับเฉินหยัวเลี่ยง เมื่อได้รับข่าวว่าเมืองอานเฟิงใกล้จะถูกตีแตก และหลิวฝูทงก็เสียชีวิต แม้ในเวลานั้นเมืองไท่ผิงกำลังตกอยู่ในยามคับขัน เพราะเฉินหยัวเลี่ยงทุ่มกำลังที่มีมากกว่าหลายเท่า เข้าโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าจูเซิงกลับเสนอว่าควรสละเมืองไท่ผิงไป ก่อนแล้วนำกองม้าเร็วมุ่งหน้าไปรับเสี่ยวหมิงหวางมาไว้ในอารักขาจะเป็นประโยชน์อย่างไม่อาจประมาณ จูเซิงวิเคราะห์ว่า นับจากการเสียชีวิตของกัว จือซิง สวีโซอุยและหลิวฝูทง ความเป็นพันธมิตรกันของกองกำลังพวกผ้าแดงก็จบสิ้นลง แต่ละกลุ่มต่างอยากเป็นใหญ่ และมองกันและกันเป็นปรปักษ์ ต่อจากนี้ผู้จะขับไล่มองโกต้องสยบ กลุ่มกู้ชาติที่แตกย่อยให้ได้เสียก่อน แต่ไม่อาจวัดกันที่กำลัง อาจอยู่ที่ความชอบธรรม และประชาชนคล้อยตามใครมากกว่า และเมื่อเข้าพิทักษ์เสี่ยวหมิงหวางแล้ว ท่านก็จะมีคุณสมบัติเช่นนั้น จูหยวนจางเข้าใจความคิดของจูเซิงโดยพลัน แต่เกรงอยู่ว่าเฉินโยเลี่ยงจะเหิมเกริมหนัก จูเซิงบอก เฉินโยเลี่ยงไม่มีกระจิตกระใจคิดอย่างอื่น เพราะเขาจดจ่ออยู่กับการทำลายท่าน และจะทุ่มเทสรรพกำลังมากมายอย่างไร้เหตุผล เพราะฉะนั้นจึงต้องต้านศึกด้านนี้ให้ครึกโครม ทำทีเป็นแข็งกร้าวไม่ยอมเสียเมือง เสียเมืองเด็ดขาด เพื่อเรียกร้องความสนใจของผู้คน ความลำพองของเฉินหยัวเลี่ยง จะฉุดให้เขาไม่ทันคิดถึงเรื่องสำคัญ เมื่อท่านได้ตัวเสี่ยวหมิงหวางมาแล้ว ประชาชนเชื่อมั่น ตอนนั้นเฉินหยัวเลี่ยงก็หมดความหมาย แล้วจูหยวนจางก็ดำเนินตามขั้นตอนที่ชูเซิงกำหนด โดยไหวพริบและการไม่ยึดติด ทำให้เขาตัดสินใจแม่นยำเฉียบขาดแม้ในสถานการณ์เปราะบาง อาแรกจูหยวนจางเสียดายไท่ผิงอยู่บ้าง แต่เมื่อฟังคำของจูเซิงแล้ว เมืองไท่ผิงก็เปรียบเหมือนอิฐก้อนเดียวบนแผ่นดินอันไพศาล เขาจึงให้คนปลอมเป็นตัวเขาพร้อมธงประจำตำแหน่ง ปักหลังต้านศึกอย่างแข็งขันอยู่ที่ไท่ผิง เพื่อหลอกล่อเฉินหยัวเลี่ยงแล้วส่งขุนพลสูตากลับไประวังรักษาเมืองเอิ้นเทียง ส่วนเขากับขุนพลจางอี้ซุนนำกองกำลังม้าเคลื่อนที่เร็วพุ่งไปยังเมืองอานเฟิง และจูหยวนจางก็สามารถขับไล่ทหารมองโกลออกไปจากเมืองหานเฟิงได้สำเร็จ ขณะนั้นมีรายงานว่ากองทัพของจางซื่อเฉิงกำลังมุ่งหน้ามาสู่เฉิง จึงเสนอให้ใช้โอกาสนี้ทำลายเสีย อาศัยภูมิประเทศระหว่างทางผ่านหุบเขาเกือกม้า เตรียมเชื้อเพลิงสุมกอง รอให้กองทัพของจางซื่อเฉิงเข้ามา แล้วปิดล้อมทางเข้าออก เพื่อยิงธนูไฟเผาให้หมด วันหน้าพวกนี้จะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการใหญ่ของท่านอีก จูเหยียนจางเห็นด้วยกับจูเซิง ทว่ายังคงมีไมตรีต่อหลอกว้านจง ดังนั้นจึงสั่งให้จูเซิงหาวิธีกันหลอกว้านจงออกจากแผนดำเนินการ หลังจากส่งเสด็จเสี่ยวหมิงหวางไปยังเมืองสิโจวแล้ว จูหยวนจางก็พาไพร่พลมาซุ่มเงียบอยู่บนเนินเขาเกือกม้า จัดเตรียมเชื้อเพลิง พลธนูพลักพร้อม เพียงรอกองกำลังกองทัพจากจางซื่อเฉิงเคลื่อนผ่านเข้ามาเท่านั้น แล้วทัพหน้าของจางซื่อเฉิงก็มาถึง ท่าทางไม่รับรู้ถึงกลิ่นดินประสิวเลยแม้แต่น้อย นายกองสองคนที่ขนาบซ้ายขวา เป็นที่สนใจของจูหยวนจางมาก และเมื่อสอบถามก็รู้ว่า คือพี่น้องร่วมสาบานของหลอกว้านจงนั่นเอง เขาจึงเกิดความคิดอยากให้สองคนนี้มาสวามิภักดิ์ จูหยวนจางส่งสัญญาณให้ทหารที่ซุ่มซ่อนอยู่ปรากฏตัวขึ้น รอบทิศ จางซื่อเฉิงทำหน้าตาไม่ค่อยเข้าใจ เพราะไม่เคยนึกถึงสิ่งนี้มาก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นพรั่นพรึง ทหารเริ่มเสียขวัญลนลาน หวังอิงสงกับจางเหวินซานควบม้าออกมาข้างหน้า ราวกับจะกันภัยให้คนทั้งกองทัพได้ครานั้น จูหยวนจางขี่ม้าลงมาจากเนิน มาเจรจากับพวกเขา อธิบายถึงลักษณะภูมิประเทศ และเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้า แต่ยังมีทางรอดเสมอสำหรับคนที่ยอมฆ่า หวังอิงสงขานรับ วิธีการของท่านในวันนี้ไม่สมกับเป็นผู้กล้าเลยแม้แต่น้อย จูหยวนจางหัวเราะ แล้วว่า สมบัติสำนวนอย่างนี้คงเป็นพระเอกงิ้วพี่ชายของน้องรองคละมัง จางเหวินซานถามลั่น ใครเป็นน้องรองเจ้า น้องรองของข้าก็คือหลอกว้านจงยังไงล่ะ เขาเคยสาบานเป็นพี่น้องกับข้าก่อนจะไปสาบานเป็นพี่น้องกับพวกเจ้า น้องรองไม่เคยเล่าให้ฟังเลยหรือ เอาเถอะตอนนี้เขาได้มาอยู่กับข้าแล้ว ถ้าพวกเจ้ายอมสวามิภักดิ์ก็จะได้พบกับเขา หวังอิงสงตอบอย่างไม่กันไม่หวั่นเกรง ข้าไม่เชื่อว่าน้องสามจะเป็นคนอย่างนั้น จางหวานเซิงก็ตอบรับด้วยท่าทีเดียวกัน เจ้านี่เองที่เป็นคนจับตัวน้องสามไปก่อน คืนเขาให้เราเสีย มิเช่นนั้นข้าจะเอาชีวิตของเจ้าแทน แล้วจูหยวนจางก็เหมือนจะได้เห็นใบหน้าของหลอกว้านจง ในวันนั้น ชายสองคนยืนยันในหลักการของตนอย่างมืดบอด แม้ตัวจะตายก็ยอม ถ้าอย่างนั้นปล่อยให้คนดีได้ขึ้นสวรรค์ไปเถิด เขาจะไม่ต้องดึงดันไว้อีก จูหยวนจางส่งสัญญาณให้พลธนูเตรียมยิงตลอดแนวหุบเขาเกือกม้า นี่ก็คือคนซ้อนคน สามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษกำเนิดปณิธานตำนานนิยายเงาฝันของผีเสื้อ โดยคุณเอื้ออัญชลีสำหรับวันนี้ตอนนี้ขอจบเพียงแค่นี้ไว้ต่อตอนหน้าคลิปหน้า สวัสดีค่ะ